ชื่อมีคนน้อย อร่อยปลาหม่ำเลิศล้ำพระสงฆ์หลวงพ่อโหน่งพระเครื่อง รุ่งเรืองนาไร่ พระใหญ่โลกรู้ เสภาชั้นครู อู่น้ำอู่ปลา ราชินีนักร้อง สองพี่น้องบ้านเรา
การดำเนินงานโครงการพัฒนาจังหวัด ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดี อำเภอสองพี่น้อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ให้ครอบคลุมทุกมิติแบบองค์รวม ประชาชนอยู่ดีมีสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครอบครัวมั่นคง มีความสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การดำเนินงานมีการประชุมคัดเลือกครอบครัว ทั้งมิติสุขภาพและการเข้าถึงบริการภาครัฐ มิติรายได้ มิติความเป็นอยู่ และมิติการศึกษา ในส่วนนี้ทางอำเภอได้ประสานภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ทั้งส่วนราชการ ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ผู้นำชุมชน อสม ให้ดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่ ถ้ามีปัญหาอุปสรรคให้ประสานทางทีมอำเภอ เพื่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน เราได้ให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง จำนวน ยี่สิบ ครอบครัว ส่งเสริมรายได้จำนวน สอง ครอบครัว มอบถุงยังชีพจำนวน ยี่สิบ ครอบครัว ปรับปรุงที่อยู่อาศัยและห้องน้ำ หก ครอบครัว มอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่ง ครอบครัว
ขออนุญาตนะมาเยี่ยมนะ เราเป็นไร
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อเดินไม่ได้เหรอ
ค่ะ
อ่านยัง
เป็นมา สี่ห้าปีอะ
เยี่ยมนะเป็นกำลังใจให้เราเดี๋ยวฝากดูแลรายนี้หน่อยนะ จะได้ฟื้นฟูสมรรถภาพเขา
นะคะ
อ๋อพอเดินเกาะได้ พอเดินเกาะตรงนี้แล้วก็ไปทางด้านนู้นได้นะคะลองเดิน
ทีนี้ตัวนี้เราเราผ่านไปสักหกเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วดีขึ้นเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวลองลองลองเดินถ้าเดินเดินนะเดินนะ
ค่อยไปเกาะเกาะโต๊ะก่อนนะคะค่อยไปเกาะโต๊ะ
อ่า
อ่า ค่อยๆเกาะไปนะคะ
เดี๋ยวเดินตามหมอเนาะเดี๋ยวเราลองมาเดินที่
ค่อยๆเกาะไปนะคะ
ค่อยเดิน
หลังจากผู้ป่วยได้รับการฟื้นฟู จนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ทางด้านเกษตรอำเภอได้เข้ามาส่งเสริมการเกษตร ปลูกผักสวนครัว บริโภคภายในครอบครัว และในปัจจุบันผู้ป่วยสามารถประกอบอาชีพทำขนมขาย มีรายได้มาเลี้ยงตนเองและครอบครัว การซ่อมแซมบ้านเรือนกลุ่มเปราะบาง
ชวนพวกผู้ใหญ่พวกกำนันเขามา เอาเทนชั่นเมนทันชีตมามอบให้
คนนี้เป็นช่างที่ทำงานในหมู่บ้านรับจ้างนั่นแหละแต่ทีนี้เขารับจ้างที่อื่น
รับจ้างทั่วไปค่ะ
เขามีเวลาปุ๊บเขาก็มาช่วย
ช่วยขอบคุณมาก เนี่ยหลายคน เมนทันชีตหมดแล้วก็ น่าจะสบายแล้ว
แปดชีวิตที่อยู่ตรงนี้
ปัจจัยแห่งความสำเร็จ โครงการพัฒนาจังหวัด ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดี อำเภอสองพี่น้อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นหลักการเข้าไปดูแล ใช้ศักยภาพของคนในพื้นที่ร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกัน โดยทั้ง ยี่สิบ ครอบครัวได้รับการช่วยเหลือที่ตรงกับความต้องการ และปัญหาของกลุ่มเปราะบาง ครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดี อำเภอสองพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ได้ร่วมช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ที่ไม่ทิ้งผู้ด้อยโอกาสไว้ข้างหลัง เยี่ยมถึงเรือน เยือนถึงใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหา และสร้างคุณค่าซึ่งกันและกันตลอดไป